เอาผมด้วย รอครับเพื่อนเพื่อน
เลี้ยงอะไรกันเหรอครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ชายพี่
อะไรนะครับ
ฮัลโหลโตทำเสียงดีๆก็ได้
เลี้ยงเลยเหรอครับ เดี๋ยวคน
โตมีปืนแล้วโตหนีดีกว่าถ้าโตไม่มีปืนนะโตมีปืนพอยิงได้ยิงได้
มีปืนดีด้วยปืนชาร์จด้วย พร้อมรบ
ตีโฟเอ็มโฟ
อาร์ตี้ตรงก็มีปืน เจอคนแล้วเจอคนแล้วชัด ชาร์จแล้วไหม
เพียเมียยอร์มุก
เดี๋ยวได้ยิงให้ เออไม่ใช่หรือเปล่าคอยยิงให้
ใช่ใช่ใช่มีคน
เฮ้ย
ทำงานมือ
แป๊ก
ยอมมีรอย
สวย หมดยังหมดยัง
เฮ้ ย เจอหลังหลังหลังอ่ะ
อ๋อจะล่าจะหลังโอ้โหหลายตัวเลยหลายตัวหลายตัว สองตัวสองตัว อุ้ยตัวตึงตัวตึงตัวตึง
เฮ้ย
นี่เลยเพื่อนเขาว่าไม่ต้องพูดมาก
โอ้
พูดมากเดี๋ยวแพ้
ยค่ะ เอาโดนลัด <coughs> โดนลัด <coughs> ยิงน็อกไปแล้วโดนลัด <coughs> เอา โอ้ย
เออมึงจะให้ทำไมวะเพื่อน
เอ้ามันไม่ตายเลย
ตกงานแล้ว
ยิงไปตั้งเยอะมันสวนยิงหัวเม็ดเดียวร่วงเลย ข้างเลย เจ็บคอ
ไม่
เบียดแต่ชุบเราจะดันจะยงยัง ว่ามาชุบยันอยู่ว่า
โอ้เลยวะโดนล้านอีกโดนล้านแถมโดนอีกตัวหนึ่งสวนยิงหัวเม็ดเดียวตายยิงไปตั้งเยอะไม่ตายสวนหัวเม็ดเดียวแม็กเจ็ดป้อง ปองลัง หัวแตก อย่างชอบเลย แล้วมันไอตัวที่กระโดดยิงหัวมันไม่ควรจะเป็นมุมองศาที่แบบจะโดนหัว แล้วมันยิงโดนหัวโป
ยิงโดน
มันจะดราม่าอะไรขนาดนั้น
ก็โดนลัดแถมตัวศัตรูอีกตัวหนึ่งที่วิ่งมาปุ๊บมันไอตัวที่ลัดมันวิ่งมาก็ยิงไปก็ยิงไม่โดนหัวยิงไปมันบอลไม่เข้าใจมันไม่เข้าใจมันยิงหัวก็
ช้านนวตี
โดนลัดแล้วก็โดนศัตรูลัดตู้ใส่ยิงไปตั้งเยอะกระสุนเสียไปตั้งเยอะด้วยปืนเวเตอร์ที่ หามาตั้งนานแล้วตู้ก็ได้ซาร่ามาแล้วปืนของซาร่าก็หายไปมีกอซ่ามีเวเตอร์มีอะไรอีกหลายอย่างแล้วอีกศัตรูอีกตัวหนึ่งมันก็กระโดดมาเข้ายิงหัวเลยทั้งที่เป็นองศาที่ไม่ควรโดนยิงหัวอะไรวะ ไม่มีอะไรเพื่อน
ซึ้งหมดโต
<coughs> เจ็บคอ
โอ้เจ็บคอโต้พูดเบาๆก็ได้โต้ใจเย็นไม่ต้องพูดเยอะ
เอารถก็หายไปไหนอะ เอ้า
ไม่เมื่อกี้ได้เห็นคนเหรอนี่
เดี๋ยวก่อนนะตี้รถที่ตัวขับมามันหายไปไหนอะอ๋ออยู่นู่นเอ้า รถก็เด้งถอยหลังไปได้ไงอะ
เฮ้ย
อ้าว
อุ้ยเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อน
ไปออกไปออกไป ไป ไป ไปเลย เออออกไปเลยเพื่อนเออโอเค
เออ นี่โดนแน่วะโป
เอ้ย
ไปเลยเพื่อนออกไปเลยเพื่อนออกไปออกไปเลยออกไปเลยเออไปช่วยเพื่อนเอาหุ้นนะ เพื่อน
เพื่อน
มัน
ตรงนี้
ข้างล่างนี้เพื่อน น้อง
เวอร์
เออเข้ามาเพื่อนมาเออ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครวะ บ๊ายบาย
ไปเลยไปเลย
โอ้โห เขาเสียไปเนี่ย
ไปเลยเพื่อนไปเลย ไปเลยเพื่อนไปข้างหน้าไปข้างหน้าก่อนไปข้างหน้าก่อนเออ
อู้
ยอดเลย
ทุกคน
นี่ให้แตกมันยิงแตกมัน
ถ้าเราถอยไปยังไงเราก็โดนยิงเราไม่มีไอ้บอ โอ้หลังเข้า
ไอ้ไม่